สวัสดีค่ะ วันนี้บูจะมาพาทำแกงขี้เหล็กนะคะ ซึ่งเป็นผักที่เราเก็บได้ตาม พื้นบ้านตามหลังบ้าน พื้นบ้านนี่คือพื้นบ้านของไทยนะคะ ไม่ใช่พื้นบ้านที่เราเดิน แล้วก็ ตามสวนครัวค่ะ ก็จะมีใบขี้เหล็ก มีใบชัยยา มีใบแมงลัก แล้วก็มีชะอมค่ะ ผักแต่ละชนิดเขาจะมี รสชาติและก็กลิ่นที่แตกต่างกัน กลิ่นก็จะฉุน หอมฉุน แต่ทุกอย่างก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ เราจะเอามารวมกันให้ได้รสชาติที่กลมกล่อม และที่สำคัญแกงขี้เหล็กถ้วยนี้เป็นยาระบายด้วยนะคะ เราไปเตรียมทำเลยค่ะ พอดีวันนี้บูได้ ใบขี้เหล็กมานะคะ เป็นใบขี้เหล็กสดเพิ่งเก็บมาจากสวน พอเมื่อวานไปสระบุรีมา ก็เลยตั้งใจเอามาทำแกงขี้เหล็ก เดี๋ยวเราไปเตรียมต้มกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาล้าง ใบขี้เหล็กของเราก่อนนะคะ ทำความสะอาดก่อนที่เราจะเอาไปต้มค่ะ เมื่อเราล้างใบขี้เหล็กเสร็จแล้วเราก็มารูดนะคะ เอาเฉพาะใบอ่อนนะคะ ยอดอ่อนที่เราจะเอาไปต้มน้ำเพื่อให้ ให้ใบขี้เหล็กลด ลดความขมของเขาลงนะคะ เราก็รูดใบเสร็จนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเตรียมต้มเลยค่ะ นี่น้ำเรา ร้อนแล้วนะคะ ใกล้เดือดแล้ว เราล้างเสร็จแล้วเราก็ ต้มเลย แล้วก็ ปิดฝาไว้นะคะ อันนี้เราใส่เกลือไปเล็กน้อยนะคะ เกลือหิมาลายันของเราแล้วก็ปิดฝาเลย รอสักพักค่ะ ตอนนี้ เดือดแล้วนะคะ อ่า ร้อนแล้ว เดี๋ยวรอดูขี้เหล็กเราเดือด รอไปอีกสักพักหนึ่ง ถึงแม้จะเดือดก็ยังไม่ได้ที่นะคะ เพราะว่ากระทะไฟฟ้ามันจะตัดไปตัดมา ไฟมันจะตัดนะคะ เราก็รออีกสักพักใหญ่ๆ รอชิมก่อนค่ะ อันนี้ใบย่านางนะคะ ที่เราจะใช้ ยีแล้วก็เป็นนาทำน้ำแกง เดี๋ยวเราจะยีก่อนค่ะ ขี้เหล็กของเราก็ได้แล้วนะคะ เราตัก เตรียมตักขึ้นมาเลยค่ะ แล้วนำมาล้างนะคะ ล้างให้สะอาด เตรียมเอาไปตำหรือว่าปั่น แล้วก็ แกงในขั้นตอนต่อไปค่ะ หลังจากล้างเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราปั้นให้สะเด็ดน้ำ ทีนี้เราสามารถนำไปแกงได้ หรือบางท่านก่อนแกงจะเอาไปต้ม จะเอาไปตำ เอาไปบดให้ละเอียดก่อน แต่ว่าในส่วนของภาคกลางนี่เขาจะแกงได้เลย คือเขาจะแกงเป็นใบๆอะค่ะ แต่ว่าของบูเดี๋ยวบูไปปั่นก่อนนะคะ ตอนนี้ เรากำลังยีใบย่านางนะคะ อันนี้ใบย่านางนี่บูเอามาปั่นแล้วนะคะ พอปั่นเสร็จแล้วเนี่ย มันยังใบย่านางเรายังเขียวอยู่นะคะ ถ้าเรายีเนี่ย น้ำใบย่านางเรามันจะออกสีเขียว เขียวเข้ม แล้วก็มีความเหนียว แล้ว ใบย่านางของเราตรงนี้มันจะ สีมันจะ ออกมาให้เห็นเยื่อของใบไม้อะค่ะ เยื่อของใบย่านางนะคะ อันนี้เห็นแล้วนะคะ เห็นเยื่อใบย่านาง เพราะว่าถ้ายีมือ ตั้งแต่ทีแรกอะ มันจะนานมาก นะคะ อย่าไปซื้อนะคะ ไม่แนะนำให้ซื้อ เพราะว่าถ้าซื้อน้ำใบย่านางอะ เคยซื้อมาแล้วมันเหม็นเขียวอะค่ะ เหม็นเขียวมาก แล้วตอนทำก็มีกลิ่นค่ะ ทุกอย่างเราก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังต้ม น้ำใบย่านางนะคะ ตอนนี้น้ำใบย่านางก็ เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ เห็นว่าจะมีฟองปุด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 หน่อยหน่อยนึง อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ ขี้เหล็กที่เราต้มหม้อหนึ่งนะคะ เวลาเราทำแล้วได้แค่ก้อนเล็กๆก้อนหนึ่งนะคะ เท่ากำปั้นนะคะ เอาใส่เลยค่ะ อันนี้เอาน้ำออกหมดแหละ เราล้างให้สะอาดนะคะ น้ำใบย่านางที่เรายีเอง กับที่เราไปซื้อในตลาดจะต่างกันมากนะคะ เพราะว่า กลิ่นมันจะหอม แต่ถ้าที่เราซื้อในตลาด มันจะ เปิดถุงออกมาแล้วบูเวียนหัวนะคะ อ่า ได้เลย นี่เห็นไหมคะ เวลาเราใส่ออกมาแล้วก็เต็มเลยนะคะ เต็มหม้อ ต่อมาแล้วก็คือตัวนี้ค่ะ อันนี้พริกกระเทียมหอมนะคะ อันนี้บูปั่น ปั่นใส่น้ำใบย่านางนะคะ หอมมาก หอมมากนะคะ เดี๋ยว เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ ใบ แมงลักนะคะ แมงลัก แล้วก็วันนี้เรามี ใบผักชัยยานะคะ อันนี้ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น ใบผงชูรสอะค่ะ ใบชัยยา แล้วก็อันนี้ ชะอมนะคะ ชะอมเราจะเยอะหน่อยเพราะว่า เก็บมาจากสวน เยอะมาก แล้วหน้าฝนมันแทงยอดเยอะค่ะ เราก็เริ่มปรุงได้เลยนะคะ อันนี้ น้ำมันเห็ดหอมนะคะ อ่า ใส่หนึ่ง ประมาณ อันนี้ประมาณ เกือบสี่ช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนนี้ แล้วก็เราก็ใส่ผงปรุงรส แค่นิดเดียวนะคะ เล็กกว่าช้อนชานะคะ อันนี้ประมาณครึ่งช้อนชา แล้วก็ เกลือก็ครึ่งช้อนชานะคะ อันนี้เป็นเกลือหิมาลายัน มันไม่กักเก็บ มันไม่กักเก็บน้ำนะคะ ไม่ทำให้ลดการบวมน้ำนะคะ แล้วก็ อันนี้ ปลาร้านะคะ ปลาร้าเจ ทำจากถั่วเหลืองนะคะ ตัวนี้ วันนี้ ข้าว วันนี้ สิ่งที่เรียกว่าข้าวเบื่อ หรือข้าวสาร ข้าวเหนียวนะคะ เป็นข้าวสารเอามาแช่หนึ่งคืนแล้วเอามาตำหรือปั่นหรือโขลกหรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันละเอียดแล้วกรองเอาน้ำขาวๆมานะคะ ทีนี้ของบูวันนี้บูละลายจากแป้งข้าวเจ้าผสมแป้งข้าวโพดนะคะ ละลายใส่โถที่ตำพริกเมื่อกี้เนี้ยค่ะ มันยังมีเศษพริกเศษอะไรเหลืออยู่ เราจะเอาใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ อันนี้นะคะ ซีอิ้วเห็ดหอม ใส่ก็ประมาณ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณสามช้อนโต๊ะ อันนี้บูจะขอเติม ปลาร้าเพิ่มไปนิดนึงนะคะ กับเกลือ ปลาร้าเจเติมอีกหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าช้อนนี้เป็นช้อนเล็กเล็กกว่าคราวที่แล้วนะคะ เพราะปกติเรา คราวที่แล้วเราใช้ช้อนใหญ่ บูจะเติมเกลือไปอีกนิดนึงนะคะ อีกครึ่งช้อนชาค่ะ เป็นหนึ่งช้อนชานะคะ เพิ่มน้ำมันหอยอีกนะคะ เพราะว่า รสมันยังสู้ <laughs> ผักที่เราใช้เป็นผักที่มีรสชาติค่อนข้างที่จะจัดจ้านนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องปรุงเราก็เลยใส่เยอะเป็นพิเศษ แล้วก็ ขี้เหล็กเราบูต้มให้ บูต้มหนึ่งน้ำนะคะ มันจะยังมีความขมอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยปรุงเข้มข้นนิดนึงค่ะ เดี๋ยวบูขอลองชิมนิดนึงนะคะ นี่นะคะ อืม ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเติมอันนี้ เติม สิ่งที่เขาเรียกว่าข้าวเบื่อ แต่ไม่ใช่ว่ากินแล้วแบบเป็นอย่างอื่นนะคะ คนอีสานเรียกแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้แกงขี้เหล็กของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูนะคะว่า แกงขี้เหล็กของเราวันนี้เป็นยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นแกงขี้เหล็กแบบ original มากๆนะคะ ไม่ได้ใส่เห็ดไม่ได้ใส่อะไรเลย ใส่แต่พืชผักสวนครัวที่เราหาได้ในบ้านเรานะคะ อันนี้นะคะ บูจะลองชิมนะคะ รสชาติเข้มข้นมากเลยค่ะ เข้มข้นทั้ง ผักที่เราใช้เราเราใช้แบบ ผักที่มีรสชาติหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ใบชัยยา ใบ โหโอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ใบแมงลัก ชะอม แล้วก็แม้แต่ตัวของขี้เหล็กเองนะคะ ขี้เหล็กออกจะจะมีรสขม พอรสชาติที่เราปรุงออกมาแล้วมันผสมผสานมันกลมกล่อมมากเลยค่ะ อร่อยมากแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆแล้วก็หอมในเครื่อง ต้นหอมกระเทียมที่เราใส่ไปด้วยนะคะ มันจะหอมกลมกล่อมมาก อันนี้สำหรับใครที่ท้องผูก ระบายยาก ทำทานได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ เป็นการ เป็นยาระบาย ตามตำรับไทยโบราณเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตาม บูมาตลอดฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ